วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูภาชนะทั้ง 6 ชนิดนะครับ ที่นิยมใช้เลี้ยงปลากัดหรือฟอร์มปลากัดนะครับ เรามาดูความแตกต่างของแต่ละชนิดนะครับ และข้อดีข้อเสียของภาชนะแต่ละชนิดนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Meta Farm ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำภาชนะทั้ง 6 ชนิดนะครับ ที่ไว้สำหรับเลี้ยงปลากัดหรือฟอร์มปลากัดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่อย่างที่ 1 กันเลยนะครับ อย่างที่1นะครับ ก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้เลย ไว้สำหรับใส่น้ำมีฝานะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายพวกพลาสติกทั่วไปนะครับ ก็จะมีขายนะครับ แก้วแบบนี้ก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ก็ดูแลรักษาง่าย ล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็มีฝาปิดให้ด้วยนะครับ นี่ก็ใช้ฟอร์มปลากัดก็โอเคนะครับ ข้อดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะพลาสติกนะครับ ก็จะง่ายต่อการดูแล เราก็จะล้างง่ายอะไรง่ายเงี้ย ยกย้ายเราก็จะง่ายเพราะว่าเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดให้ด้วย แล้วก็ไม่กินพื้นที่นะครับ ข้อดีของเขานะครับ เราไปดูอย่างที่สอง อย่างที่สองนะครับ ผมก็จะใช้เป็นขวดน้ำอีกอย่างนะครับ ขวดน้ำก็จะเป็นขวดน้ำพวกขวดน้ำดื่มทั่วไปนะครับ ขนาด1ลิตรนะครับ ก็เราก็เดี๋ยวผมจะทำวิธีการตัดให้ดูนะครับ ผมก็จะตัดช่วงนี้นะครับ ช่วงรอยต่อตรงนี้เลย เราอย่าตัดเตี้ยจนเกินไปนะครับ ตัดประมาณนี้แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ก็เป็นภาชนะอย่างที่สองนะครับ ก็ข้อดีก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงในเนี้ยสัก3วันเราค่อยเปลี่ยนน้ำก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร 3-4 วัน ถ้าเพื่อนๆมีเวลาอีกหน่อยก็คือเจาะรูนะครับ เจาะรูเอาหัวแรงนะครับ เจาะรูให้รอบเลย แล้วเราก็เวลาเราเปลี่ยนน้ำเราก็ดันน้ำเข้าไป เขาก็จะคล้ายๆพวกแบนบากเขาน้ำก็จะไหลออกมา แต่ค่อนข้างจะเปลืองน้ำกว่าแบนบากเยอะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไว้สำหรับฟอร์มปลากัดหรือเลี้ยงปลากัดนะครับ ก็สามารถตั้งบนชั้นวางแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าชั้นวางแบบนี้ก็ได้ก็ได้จำนวนเยอะเลยนะครับ ก็จะวางเรียงได้หมด นี่เป็นอย่างที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่สามกัน อย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็นแกลลอน5ลิตรนะครับ แกลลอน5ลิตรจะเป็นแกลลอนพวกน้ำดื่มทั่วไปเลยนะเป็นแกลลอน5ลิตร ก็ข้อดีในการที่เราเลี้ยงในแกลลอน5ลิตรแบบเนี้ย ปลาค่อนข้างที่จะโตเร็วจะกางตัวสวยนะครับทรงค่อนข้างที่จะสวยนะครับข้อดีของเขานะครับข้อเสียก็คือ เราก็อาจจะมองเห็นตัวปลาได้ไม่ชัดเจนนะครับนั่นคือแค่ข้อเสียของเขาแล้วก็อาจจะเปลืองน้ำเพราะว่า เป็นแกลลอนที่ค่อนข้างใหญ่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู การตัดนะครับก็จะตัดข้อบนนี่เลยนะครับ เราจะจิ้มคัตเตอร์เข้าไปอย่างนี้ ก็ตัดข้อบนเลยนะครับ เราอย่าตัดเตี้ยจนเกินไปนะครับเพราะว่าจะเสียพื้นที่ในการทำของเราในการเลี้ยงนะครับ ก็ได้สูงหน่อยก็ดีนะครับปลาได้ไม่โดดออกได้นะครับ นี่ครับได้แล้ว ก็เป็นแกลลอน5ลิตรก็สามารถเรียงตามพื้นตามอะไรเนี่ย เป็นแถวๆได้สบายนะครับแบบนี้ก็นิยมใช้กันนะครับเป็นแกลลอน5ลิตรก็ ฟอร์มปลาค่อนข้างปลาโตดีมากการเปลี่ยนน้ำนะครับ การเปลี่ยนน้ำ แกลลอน5ลิตรเนี่ยครับก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เราค่อยเปลี่ยนน้ำถ้าเพื่อนๆนานกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็ใส่น้ำค่อนข้างเยอะ น้ำก็จะเสียช้า ข้อดีก็คือตรงนี้เราไม่ค่อยต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย ก็เป็นข้อดีของแกลลอน5ลิตรเวลายกล้างยกอะไรเราก็เทออกแล้วก็ เปลี่ยนน้ำได้เลยแค่นี้เองครับ อย่างที่4นะครับ อย่างที่4ก็จะเป็นกระป๋องนะ จะเป็นกระป๋องสีกระป๋องผลไม้กระป๋องอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ส่วนที่ฟาร์มเนี่ยจะเป็นกระป๋องนี่จะเป็นกระป๋องพวกผลไม้ดองนะครับก็จะไปซื้อมือสองมานะครับ อันนั้นซื้อมาใบละ20 บาทเองนะครับ ป๋องมือสองก็ เหมาะสำหรับนะครับ ไว้ฟอร์มตัวเมียไว้ขุนตัวเมียให้ได้ ไข่เยอะ ให้ตัวเมียสมบูรณ์นะครับก็เพื่อนๆที่มีปลากัดยักษ์ก็ไว้เลี้ยงปลากัดยักษ์เนี่ยโอเคเลยครับกระป๋องลักษณะเนี่ย ข้อเสียนะครับข้อเสียคือกินพื้นที่แล้วใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับใช้น้ำเวลาเราเปลี่ยนน้ำที ใช้น้ำเยอะมากแต่ข้อดีครับ บางทีครึ่งเดือนไม่ได้เปลี่ยนน้ำก็อยู่ได้นะครับก็เราเลี้ยงแค่ตัวเดียวก็ ดูแลค่อนข้างน้อยให้อาหารอย่างเดียว ก็เป็นอีกหนึ่ง ภาชนะที่ไว้ฟอร์มปลานะครับก็คือกระป๋องของเรานี่เอง มาดูอย่างที่5นะครับ อย่างที่5ก็จะเป็น โหลนะครับจะเป็นโหลแก้วนะครับเป็นโหลเหลี่ยม หลายขนาดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็ มีตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่นะครับที่ฟาร์มก็จะใช้เป็นขนาด648นะ648กับ448ที่ฟาร์มส่วนมากจะใช้เป็นโหลขนาดกว้าง4ยาว 4ขั้นเริ่มต้นนะครับก็จะใช้ลักษณะนี้ก็คือเป็นโหลขนาดที่เราสามารถเอามือล้วงเข้าไปได้นะครับ ก็เอามือล้วงล้างทำความสะอาดได้นะครับ ข้อดีนะครับข้อดีของโหลนะครับ โหลก็ทำให้เราสามารถเห็นตัวปลาได้ชัดเจนนะครับ ก็จะได้เห็นความสวยงามของปลาแบบชัดเจนนะครับ ข้อดีของโหลนะครับ ก็ข้อเสียก็คือ เวลาเราขนล้างเนี่ยมันจะค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่าโหลเนี่ยจะเป็นแก้วนะครับค่อนข้างต้องระวังการแตกอะไรเงี้ยเราก็ต้องถ้าอย่างโดนแสงแดดน้อยๆเนี่ยที่ตะไคร่เกาะนะครับเราก็ต้องขัดต้องอะไรออกนะครับข้อเสียก็มีประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างก็คือเป็น ภาชนะที่ค่อนข้างมีราคาครับต้องซื้อราคาค่อนข้าง แพงเป็นบางขนาดนะครับ อันนี้เป็นอย่างที่5นะครับโหลแก้ว ก็ผมก็ ฟอร์มไว้ ส่วนมากจะขึ้นไว้ขึ้นโชว์ปลาโชว์ลูกค้านะครับส่วนฟอร์มก็จะเป็นพวกกะลอน5ลิตรแล้วพวกเป็นบากเดี๋ยวเราไปดูอย่างที่6กัน เราตัดมาชมชั้นชุดนี้ก่อนนะครับชั้นชุดนี้เป็นแค่บันได3ขั้นนะครับตัวไม้เราเป็นไม้สนนอกนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับโดนน้ำได้ปกติแล้วนะครับผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้2รอบนะครับชุดนี้เวลาวางโหลนะครับก็จะเสมอฐานนะครับก็จะไม่เกยกันเลยนะครับ ก็มองเห็นตัวปลาได้ชัดเจนนะครับสวยงามเลยนะครับ ความสูงครับด้านหน้าจากฐานนี่นะครับประมาณ4นิ้วนะครับ ขนาดความลึกด้านในนะครับ15นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น26นิ้วนะครับ ความกว้างด้านโชว์โหลนะครับ26นิ้วนะครับ ชุดนี้ มาพร้อมกับโหลความยาว6นิ้วความกว้าง4นิ้วความสูงได้8นิ้วนะครับเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกจะหนา3มิลนะ โหลจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับสามารถเลี้ยงได้ทั้งปลากัดปลาปลากัดหางสั้นหางยาวสามารถเลี้ยงได้ทุกสายพันธุ์เลยนะ โหลไซส์นี้ก็เป็นไซส์ที่นิยมใช้กันมากเลยนะครับก็จะเลี้ยงปลาได้ปลาอยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ ชุดนี้ได้ชั้นได้โหลทั้งหมด12ใบครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยไหมล่ะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลยครับ มาถึงอย่างที่6นะครับ อย่างที่6ก็เป็นโหแบนบากครับ แบนบากของเรานี่เอง ก็จะเป็นแบนเป็นขวดแบนนะครับ ก็จะ กรีดตรงเนี้ยกรีดตรงช่วงเนี้ย ดันน้ำแล้วน้ำจะไหลออกมา แบบนี้ก็คือข้อดีนะครับประหยัดพื้นที่มาก แล้วก็สามารถล็อกน้อยๆเนี่ยก็สามารถเลี้ยงปลาได้เป็นพันๆตัวนะครับ ก็ข้อดีอีกอย่างก็คือเวลาเราเปลี่ยนน้ำเนี่ย นะครับผมจะทำให้ดู เวลาเราเปลี่ยนน้ำเนี่ยครับ เราใส่น้ำเราก็ดันน้ำเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเศษอาหารนะครับเศษอาหารมันก็จะออกมาทางเนี้ย เหมือนกับเราดันน้ำเข้าไปเศษอาหารมันก็จะไหลออกมาทางเนี้ย เราเปลี่ยนน้ำค่อนข้างง่าย แต่ข้อเสียนะครับเราต้องเปลี่ยนน้ำ2วันครั้งนะครับเพราะว่า พื้นที่ข้างในแบนบากเนี่ยเป็นพื้นที่น้อยเราใส่อาหารไปอาหารค่อนข้างเน่าได้เร็วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ปลานะครับอาจจะเสียได้เลยนะครับหางตกหางอะไรเงี้ยเป็นโรคได้เลยครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะเสียง่าย นะครับแบนบาก ก็จะมี ถ้าเยอะๆเราก็จะมีตัวแบบเนี้ยต่อท่อแล้วก็กดไปอย่างเงี้ยลักษณะนี้เลย ผมก็ซื้อมาตอนนั้นใบละ4 บาทนะครับ ซื้อมาตอนนั้นใบละ4 บาทสั่งแล้วทำมาก็อย่างเงี้ยเราก็ได้ที่10แบนนะครับ10แบนแล้วก็นั่นเรื่อยไปเลยก็เป็นภาชนะที่ นิยมใช้กันมากครับเหมาะสำหรับฟาร์มใหญ่ๆที่เลี้ยงปลาจำนวนเยอะๆเหมาะอีกอย่างคือเหมาะสำหรับปลา half moon นะครับ half moon เนี่ยดีเยี่ยมเลยครับถ้าเราฟอร์มในแบนบาก ครับและนี่ก็เป็น6ภาชนะนะครับสำหรับไว้เลี้ยงปลากัดไว้ฟอร์มปลากัดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ว่าผมใช้นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะมีภาชนะอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ ลองคอมเมนต์ ได้นะครับว่าเพื่อนๆใช้ภาชนะอะไรเลี้ยงปลากัดหรือฟอร์มปลากัดครับจะได้เป็นแนวทางในการเลี้ยงต่อๆไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังเรามาพูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ หากเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับปลากัดเรื่องไหนนะครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคน